โดยนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะฮะที่เดินทางเยือนนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับท่านก็บอกว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับได้พบปะชุมชนชาวไทยในลอสแองเจลิสที่วัดไทยนะครับซึ่งก็มีคนไทยมาร่วมให้กำลังใจรวมทั้งได้รับชมการแสดงของเยาวชนไทยทั้งรำไทยโชว์ศิลปะมวยไทยจากเยาวชนไทยที่อยู่ในสหรัฐนะครับทำให้ นายกบอกว่าอบอุ่นเหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะครับนอกจากนี้นายกบอกว่าได้ประชุมทีมไทยแลนด์นะครับซึ่งท่านก็เน้นย้ำกับคณะเอกอัครราชทูตให้มีการทูตเชิงรุกมากขึ้นซึ่งทีมไทยแลนด์เปรียบเสมือนทัพหน้าของประเทศในต่างแดนนะครับที่จะช่วยแสวงหาโอกาสและศักยภาพในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยมากขึ้นครับ นายกรัฐมนตรียังได้หารือกับผู้บริหารภาคเอกชนของสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอิเล็กทรอนิกส์และฮาร์ดไดรฟ์หารือการผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดและหารือกับประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้สร้างภาพยนตร์แห่งสหรัฐซึ่งเราก็เน้นย้ำถึงนโยบายรัฐบาลที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับนี่คือภารกิจหลักเลย ที่ท่านไปลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าทริปการเดินทางหลักในครั้งนี้เนี่ยนะฮะนายกจริงๆท่านจะไปที่เปรูที่กรุงลีมานะครับเพื่อเข้าร่วมประชุมเอเปค หลังจากที่หารือกันที่สหรัฐเสร็จนี่เป็นภาพที่ท่านไปถึงที่กรุงลีมานะครับตอนเวลาเช้า เจ็ดโมงครึ่งวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนตามเวลาที่นั่นนะครับซึ่งก็ช้ากว่าประเทศไทย สิบสอง ชั่วโมงซึ่งก็มีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ที่ไปรออยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะฮะรวมถึงเอกอัครราชทูตณกรุงลีมามาต้อนรับจากนั้นเนี่ยเดินทางเข้าที่พักนะฮะที่โรงแรมสวิสโซเทลลิมาครับนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมชมอินคาพลาซ่าที่นี่เนี่ยจะเป็นตลาดของฝากแล้วก็มีพวกสินค้าพื้นเมืองเปรูหลากหลายประเภทเลยนะครับมีพวกเครื่องเงินหินสีกระเป๋าสานและเครื่องแต่งกายจากขนอัลปาก้านะครับซึ่งก็เป็นเส้นใยจากสัตว์ของประเทศเปรูนายกรัฐมนตรีนี่ท่านก็ลองสวมใส่เสื้อปอนโซเปรูนะครับเป็นเสื้อพื้นถิ่นของประเทศเปรูแล้วก็นักท่องเที่ยวเวลาถ้าไปเนี่ยก็มักจะซื้อเสื้อแบบนี้เป็นของฝากด้วยนะครับ